สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้การใช้งาน Google Classroom กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการสร้าง Quiz Assignment นะครับ โดยหัวข้อที่แล้วเราสร้าง Assignment ธรรมดานะครับ การสร้าง Quiz Assignment เป็นยังไง เรามาดูกันเลยครับ เบื้องต้นนะครับเข้ามาที่ห้องเรียนของเรานะครับ คลิกที่ Classwork ครับ คลิกที่ปุ่ม Create นะครับ เลือกเมนู Quiz Assignment นะครับ จะสังเกตว่านะครับตัว Quiz Assignment นะครับก็จะมีหน้าตาคล้ายๆกับ Assignment นั่นเองนะครับ แต่จะมีตัวที่เพิ่มเติมขึ้นมา นั่นก็คือตัว Google Form ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถสร้างแบบฝึกหัดในในตัว Assignment นี้ได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็พิมพ์ชื่อ Assignment นะครับ อย่างเช่นแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาคลิกที่ตัว Blank Quiz นะครับ ก็จะพาพวกเรามาที่ตัว Google Form นะครับ ในตัว Google Form นะครับ เราก็ทำการสร้างแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับ อย่างเช่น แบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้นะครับพิมพ์พิมพ์ข้อคำถามเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์ข้อคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถคลิกที่ตัว answer key นะครับ เพื่อเพื่อบอกว่าข้อไหนถูกต้องนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเราทำเราทำตัวแบบทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่ตัวตัว assignment ของเรานะครับ ในตัว assignment นะครับ ก็ยังสามารถเพิ่มได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มลิงก์ เพิ่มไฟล์ เพิ่ม YouTube นะครับ หรือว่าการสร้าง Doc สร้างสไลด์ สร้างชีตได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตัว assignment เลยนะครับ ทีนี้นะครับ หลังจากเราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งขวามือก็มาเลือกครับว่าเราจะให้ใช้กับนักเรียนห้องไหนนะครับ ก็คลิกเลือกห้องนะครับ คลิกเลือกคะแนนนะครับ คะแนนในครั้งนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็คลิกเลือกเวลานะครับ จะให้สิ้นสุดในวันไหนนะครับ เวลาเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถกำหนดได้นะครับ คลิกเลือก Topic นะครับ จะเอาไปอยู่ที่หัวเรื่องไหนนะครับ ก็เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ มี rubric ไหมนะครับ ซึ่งการสร้าง rubric นะครับ ผมก็ได้พาทำไปแล้วนะครับ ในวิดีโอที่แล้วนะครับ เรื่องการสร้าง assignment ยังไงก็ถ้าเกิดว่าลืมนะครับ หรือยังไม่เคยสร้างก็ลองกลับไปดูได้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเตรียมการเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการกดปุ่ม assign นะครับ ตัว Quiz Assignment ของเรานะครับ ก็จะมาปรากฏที่ Topic ของหน่วยการเรียนรู้นะ ทีนี้เรามาดูฝั่งของนักเรียนบ้างนะครับ ฝั่งนักเรียนนะครับ ก็เข้ามาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะเจอเห็นไหมครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับ เป็นแบบทดสอบท้ายบทเรียน นักเรียนก็คลิกเข้าไปดูนะครับ นักเรียนก็จะทำนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ตัวฟอร์มของเรานะครับ ก็จะเจอข้อคำถามที่คุณครูได้สร้างไว้นะครับ นักเรียนลองตอบดูนะครับ สามารถดูคะแนนได้เลยนะครับ นักเรียนสามารถดูคะแนนได้เลยนะครับ หลังจากนักเรียนทำการทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางระบบก็จะขึ้นบอกว่านักเรียนคนนี้ได้ turn in แล้วนะครับ ก็คือได้ทำการทำการส่งแบบทดสอบนี้ไปแล้วนะครับ ทางคุณครูก็เข้ามาเช็คได้นะครับ ว่ามีนักเรียนคนคนไหนที่เข้ามาทำข้อสอบแล้วนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับการสร้าง Quiz Assignment นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราตามต่อกันในวิดีโอถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ